Duomo di Milano ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่คนที่มาเที่ยว Milan นะคะ ต้องมาเข้าชม นับเป็นอาสนมหาวิหารที่ใหญ่เป็นอันดับที่2ของอิตาลีรองจากเซนต์ปีเตอร์ที่นครวาติกันค่ะ เราจะสังเกตเห็นรูปปั้น เยอะมาก รูปปั้นทั้งหมด ในและนอกมหาวิหารแห่งนี้มีทั้งหมด 3,400 รูปปั้น ทั้งเทวดา นักบุญ กากอย ด้านหน้าของเราจะเห็นเป็นรูปปั้นเทพีเสรีภาพนะคะ ซึ่งรูปปั้นเทพีเสรีภาพที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นต้นแบบของเทพีเสรีภาพที่อยู่ในประเทศอเมริกาค่ะ เรากำลังจะใช้บันได 251 ขั้นนะคะ เดินขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปดูชั้นดาดฟ้ากันค่ะ 251 ขั้น คือจริงๆจะใช้ลิฟต์ก็ได้ ลิฟต์นี่ก็จะเสียเงินเพิ่มอีกน่าจะประมาณ 14 หรือว่า 16 ยูโรประมาณนี้ค่ะ ทางที่ดีคือไม่ต้องนับจำนวนขั้น ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าไปไม่ถึงสักที ค่ะตอนนี้เรากำลังเดินบนหลังคาเพื่อที่จะขึ้นไป rooftop นะคะ หรือว่าชั้นดาดฟ้า ที่เห็น มหาวิหารแห่งนี้มันมีการเหมือนมีนั่งร้านมีการปรับปรุงอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเพราะว่าเขาจะต้องทำความสะอาดหินอ่อน ภายนอกเวลามันโดนแดดโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยตัวหินอ่อนสีขาวอมชมพูอ่ะ มันจะกลายเป็นสีดำ เขาก็เลยเหมือนต้องมีการบูรณะ หินอ่อนอยู่ตลอด คือถ้าดูดีๆหินอ่อนอย่างขั้นบันไดที่คนเดินบ่อยๆอะค่ะมันเหมือนมีการขัดไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มันอาจจะเป็นในส่วนที่มันไม่โดนแดดโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ดำ ฉันเหนื่อยมาก จาก นักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้ ถึงแล้วค่ะ รูฟท็อปค่ะ ถ้ามาเดินเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ตัวหลังคามันจะลาดเอียงอะเนาะ ที่เนี่ยเขาถือเป็น วิหารแห่งเดียวที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาเดินบนหลังคาขึ้นมาเดินบนดาดฟ้าได้ จากวิวตรงนี้ค่ะก็จะเห็น มิลาน รอบเลย โอเคค่ะมองตรงนี้อาจจะเหมือนแบบเป็นการย้อนแสงนะด้านบนที่เราเห็นอาจจะเป็นรูปปั้นของมาดอนนีน่าซึ่งมีความสูง 4 เมตรทำจากทองสำริดทั้งองค์เลย เขาเชื่อกันว่าตอนสร้างเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อให้ปกป้องพวกปีศาจร้ายให้ออกไปจากเมืองมิลานแล้วก็ให้คุ้มครองประชาชนที่อยู่ในมิลานแต่ว่าจริงๆแล้วอะ ง้าวที่มาดอนนีน่าถืออยู่อะค่ะมันเป็นสายล่อฟ้าอันเนี้ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะปกป้องมิลานแล้วก็ Duomo di Milano เนี่ยจากฟ้าผ่าเวลาที่มีพายุด้วย และด้านหน้าที่เห็นอยู่นะคะ ที่เขาแบบแอบทำเป็นรูปปั้นเล็กๆคือ เป็นรูปปั้นของนักมวยชื่อดังสองคน คนหนึ่งเนี่ยไม่รู้จักแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยคือ Primo Carnera Primo Carnera เนี่ยเป็นนักมวยชื่อดังของอิตาลีเลย แล้วก็ได้ฉายาว่าเป็นยักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอิตาลีค่ะ คืออย่างรูปปั้นของนักมวยอะถ้าไม่ได้อ่านประวัติมาก่อนก็จะไม่รู้ แล้วก็ถ้าไม่สังเกตดูดีๆก็จะไม่เห็น เพราะว่ารูปปั้นเขาอะจะตั้งอยู่หลัง ป้อม ของ Security Guard ก่อนทางลง อยากให้ทุกคนสังเกตหินอ่อนด้านบนที่แบบมันไม่ได้รับการทำความสะอาดต่างจากข้างล่างลิบลับเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปด้านล่างกันละค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ไกด์ที่เขาขายตั๋วให้เราอะเขาบอกว่า มหาวิหารจะปิดให้เข้าชมเวลาเที่ยงครึ่ง เหมือนวันนี้เขามีอีเวนต์กัน เวลาเดินลงระวังกันด้วยนะเพราะหินอ่อนมันบางทีแบบบางขั้นมันก็ลื่นอะ เตือนนักท่องเที่ยวไทยนะคะ ใครที่มาอย่าทำแบบนี้นะตัวเอง มาสถานที่เขาเราต้องเคารพกฎกติกาของเขานะคะ มันคือโบราณสถานแห่งหนึ่งเลยนะ เราจะไปแบบ ไปสลักชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ถือเป็นการทำลาย มรดก ของประเทศนั้นๆเลยนะ โอเค ออกมาจากชั้นดาดฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าชมในอาสนมหาวิหารค่ะ ข้างในคือสวยมาก ไม่ได้สวยธรรมดานะคะ แต่ว่าสวย สวยแบบตะโกนอะ <laughs> จุดประสงค์ในการสร้างอาสนมหาวิหารแห่งนี้นะคะ เริ่มต้นในปี 1300 <laughs> ถูกว่าเป็นแก๊งเลย 1386 ค่ะ โดยตระกูลวิสคอนติ ซึ่งเป็นดยุคในสมัยนั้นปกครองกรุงมิลานอยู่เนี่ย เขาสร้างขึ้นเพื่อถวายแก่พระแม่ อยากให้พระแม่เนี่ยประทานบุตรชายให้เป็นทายาทสืบทอดตระกูลวิสคอนติต่อไป แต่เนื่องจากหลังจากการก่อสร้างแล้วเนี่ยเหมือนมีปัญหาเรื่องเงินสนับสนุนปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางการเงิน งบประมาณในการสร้างเนี่ยมันเริ่มบานปลายละมันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานเกือบ600 ปี วิศวกรที่มาคุมงานหนึ่งคนชื่อดังเลยเนี่ยที่มาคุมงานวิหารแห่งนี้คือลีโอนาร์โด ดาวินชีคนเยอะมากนี่ขนาดแบบ เปิดมาแค่ชั่วโมงครึ่งได้มั้ง เดี๋ยวเราจะมาเก็บข้อมูลทุกจุด ที่คิดว่าทุกคนยังไม่รู้เกี่ยวกับ มหาวิหารแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ หน้าแท่นบูชาจุดที่คิดว่าใกล้ที่สุดเพราะว่า ใกล้กว่านี้เนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปแล้ว จุดที่บอกเมื่อกี้สังเกตเห็นนะด้านนี้เขาบอกว่าเป็นตะปูที่ใช้
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะ
ตรึงพระเยซูบนไม้กางเขน แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ 100% ว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่า แล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยเขาจะเอาตะปูตัวนี้มาจัดแสดงในวันที่ 14 กันยายนของทุกปีค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะถือเป็นมหาวิหารที่มี สถาปัตยกรรมสไตล์ Gothic ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกเลย ถ้านับเรื่องสไตล์ Gothic นะคะ Gothic คืออะไร Gothic คือศิลปะที่ impress ที่แสดงออกถึงความแบบเศร้าหมองหม่นหมองมืดมัว แต่แฝงด้วยความอลังการความยิ่งใหญ่ไว้ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างวิหารนอเทอร์ดามในกรุงปารีสนั่นเอง ก็ภายในเขาจะมีการตกแต่งด้วยกระจกสีทั้งหมด 55 บานเนี่ยรอบๆ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่กับพันธสัญญาเดิม เมื่อกี้ได้ยินไกด์เขาบอกว่าวิธีการอ่าน วิธีการดูเรื่องราวที่เขาบอกเล่าเนี่ย ให้ดูจากทางด้านซ้าย ไปทางด้านขวา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน ยังเห็นมีคนเข้ามาแบบ ใช้สถานที่ในการประกอบพิธีกรรมในการขอพรกันอยู่ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นี่เขาน่าจะเรียกว่า ห้องไว้สำหรับสารภาพบาปใช่ไหมอะ คนคริสต์ว่าไง ในเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่า Sun Clock ค่ะ เราเดินผ่านมาแล้วล่ะ เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอยู่ตรงทางเข้า เข้ามาด้านขวามือนะคะ จะเห็นกระจกบานนี้เลย แล้วก็แสงเนี่ย จะส่องลงมาที่พื้น แสงมันจะส่องไปตาม ปีนักกษัตริย์อะ อีหยังวะ นาฬิกาแดดเนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าเป็นนาฬิกาแดดที่แม่นยำ คุณสามารถมาเซตนาฬิกาของคุณ กับนาฬิกาแดดที่นี่ได้เลย ยังไงวะ ออร์แกนที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีค่ะ อยู่ในมหาวิหารแห่งนี้ มีทั้งหมด 15,800 ท่อ ท่อที่สูงที่สุดเนี่ยจะมีขนาด น่าจะเป็นอันนี้มั้ง 9 เมตร ท่อที่สูงที่สุดมีขนาด 9 เมตรค่ะ อันที่เล็กที่สุดอ่ะ มีขนาดแค่ไม่กี่เซน ท่อไปป์ที่เราเห็นเมื่อกี้อาจจะไม่ดูเยอะนะคะ แต่ว่ามันมีหลายจุด จากทางเข้าอะค่ะทุกคน มันจะสังเกตเห็นสไตล์การสร้างแบบ Gothic ตั้งแต่ทางด้านหน้าเข้าเลยก็คือเป็นแหลมๆอะเขาจะสร้างเป็นเหมือนแท่นแหลมๆอยู่บนหลังคานั่นแหละที่เขาบ่งบอกลักษณะชัดเจนของ Gothic เลย ยอดแหลมของโบสถ์เนี้ยก็มีทั้งหมด 135 ยอด เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือวิหารเม่น เพราะมันมียอดแหลมเยอะจริง มันก็มีเรื่องเล่าในสมัยก่อนว่าหนึ่งในช่างที่มาก่อสร้างโบสถ์มีซาตานมาเข้าฝันเขาว่าให้สร้างเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนเป็นการอัญเชิญซาตานขึ้นมา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีสัญลักษณ์อันนั้นอยู่อีกหรือเปล่า อันนี้ไม่ไกลจากทางออกก็จะเห็นมีทางลงไปด้านล่าง ใครที่สนใจอยากลงไปดูก็จะต้องซื้อตั๋ว เอ็กซ์ตร้า ด้านล่างก็จะมีเหมือนเป็นสถานที่ประกอบพิธีศีลจุ่มในสมัยก่อน แต่เราไม่ลงไปเนาะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของมหาวิหารแห่งนี้นะคะ จะอยู่หน้าทางออกเลยเป็นรูปปั้นของนักบุญที่ชื่อว่าบาโทโลมิว เป็นอัครสาวกของพระเยซู ซึ่งเดินทางไปเผยแพร่ศาสนาในประเทศต่างๆ อย่างเมโสโปเตเมีย อียิปต์ แล้วก็พอกระทั่งจนถึงอาร์เมเนียเนี่ย เขาถูกคนจากศาสนาอื่น ไม่ระบุแล้วกันว่าเป็นศาสนาอะไร จับแล้วก็ถลกหนัง ทั้งเป็นจนเสียชีวิตที่อาร์เมเนียค่ะ เพราะฉะนั้นรูปปั้นที่เราเห็นเหมือนผ้าคลุมเนี่ย ไม่ใช่ผ้าคลุมนะคะ แต่เป็นเนื้อหนังมังสาของเขาที่วิศวกรเนี่ยเขาตั้งใจที่จะแกะสลักให้เหมือนผ้าคลุมบางๆ แต่ถ้าดูดีๆแล้วอ่ะ มันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อกระดูก จะบอกว่าในสมัยก่อนเขามีการศึกษาทางกายวิภาคก็ว่าได้เนาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ อยากจะให้ระวังกันนิดนึง ในเรื่องของพวกมิจฉาชีพอ่ะ มันมีทุกที่แหละ แต่ว่าอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะแบบเลินเล่อหรือว่าประมาท อย่างที่อิตาลีเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะโดนคนที่เหมือนถือดอกไม้ถือสร้อยข้อมือที่เป็นถักๆ แล้วเขาก็จะบอกว่าฟรี เขาจะยัดใส่มือเราเลย แต่พอเรารับเนี่ย เขาจะเรียกเงินแพงๆ อย่างที่บอกก็คือคนชั่วมันมีอยู่ทุกที่ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วย ไม่ใช่แค่อิตาลีเท่านั้น ไปเที่ยวที่ไหนก็ระวังกระเป๋าระวังสิ่งของมีค่ากันด้วยนะคะ มาถึงที่เนี่ยเขาเปิด 9 โมงเช้า เรามาถึงประมาณ 10 โมง จะมาซื้อตั๋วตรง Ticket Office ตั๋วเข้าชมยังมีให้เข้าได้อยู่ เลือกเป็นเวลา แต่ว่าตั๋วที่จะขึ้นไปชั้นดาดฟ้าเนี่ย เต็มแล้ว 10 โมงคือเต็มแล้วทั้งๆที่เปิด 9 โมง เราก็เลยใช้บริการจากคนที่ขายตั๋ว Pre-sale ซึ่งเขาขายแพงกว่าในเว็บไซต์อยู่แล้วแพงกว่ามากด้วย มาทั้งทีเราก็ต้องขึ้นไปอะเนาะ แต่สิ่งที่คุณจะได้จากการซื้อตั๋ว Pre-sale คุณจะได้ไกด์คอยแนะนำด้านในของมหาวิหารด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ plan กันดีๆนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวที่มหาวิหารแห่งนี้ เช็คเรื่องของเวลาเปิดปิด แล้วก็บางทีเขาอาจจะมีปิดเป็นอีเวนต์จองล่วงหน้าดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณมาซื้อหน้างานเนี่ย โคตรเสี่ยงเลย ค่าเข้าชมกับเวลาทำการเช็คดูลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะคะสำหรับสถานที่ต่อไป อย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ